ยังเป็นคนอยู่ไหมคะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
안녕하세요นะคะทุกคน วันนี้นะคะกลับมาพบกับ YouTube Channel Name Frame กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่เราอัดก่อนหน้านี้ไป ครั้งนี้เรามากับคนใหม่ค่ะ เรามีคู่แล้วนะคะ ก็คือคุณเจนยูนั่นเองค่ะจากช่องLALADA J นั่นเอง เรานะคะ วันนี้ location จะแปลกตา เพราะว่าเรามาถ่ายกันที่ห้องเรียนของอาคารเรียนรวมมสวนั่นเองนะคะใครเรียนมสวเนี่ยจะต้องแบบเอ๊ะห้องคุ้นๆ <laughs> จะห้องคุ้นๆนิดนึง
เออเออ
วันนี้เราก็มาทำ mission กันนะคะ หลังจากที่คุณเจนยูเนี่ยเคยพูดไปตั้งนานแล้วว่าจะทำ mission ร่วมกันแต่เรายังไม่เคยทำเลย วันนี้เราจะมาแต่งหน้าเป็น 3 นาทีนะคะคือแบบ ท้าทาย <laughs> เราไม่รู้ว่าเราจะทำทันหรือไม่ก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ก็ต้องลองไปดูกันดีกว่า วันนี้หน้าสดน่ากลัวเนาะ
นิดนึง
เปิดมาก็หน้าสดเลยอะ
งง
มง หน้าตาเหมือนโดนของอะตอนนี้
ก็จริงค่ะ
<laughs> โอเค เราจะไปดูกันเลย เย่ โอเค เราจะมาจับเวลาเลยไหม
จับเวลาเลยได้เลยค่ะตื่นเต้นน่ะทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วยนะนี่ครูยังอยู่เลย
ตื่นเต้นตื่นเต้น ครูยังอยู่ <laughs> ใช่ครูยังอยู่
โอเคน่ากลัวจริงๆเลยครูกำลังจะไปแล้วหนูไม่ได้ไล่ครูนะคะเนี่ย
ไม่ได้
เฮ้ยตื่นเต้นน่ะทำตัวไม่ถูกแน่เลยอ่ะ
อยู่วางไว้เลยแล้วก็ใช้นิ้วสัมผัสเอาโอเคเมื่อไหร่จะได้เริ่มสักทีนะประมาณชั่วโมงนึงแล้วนะคะ
เฮ้ยอะไรวะ น่ากลัวเหมือนกันนะคะเนี่ยคนนี้
แล้วก็
สวัสดีค่ะครูทักทายก็
<laughs> เรารอใครมาตัดริบบิ้นมาเนี่ย
เขียนคิ้ว เอาหรือยัง one
one
two
two
three ลงนี้ค่ะลงนี้ค่ะโอ๊ย
ไม่ต้องบอกแล้วมั้ง
ไม่หลอกไม่บอกแล้ว
อันนี้ที่บอกไปทำให้หน้า
ทำแล้วก็ส่วนการติดหน้านะคะก็ลง primer ไปก่อนเลย
อันนี้ไม่ใช่อันนี้หน้าสว่าง
จากนั้นนะคะ ก็เรื่องของเธอไง จากนั้นนะคะต้องลองพื้นค่ะ
ลง CC ครีม
โหใช้เยอะมากนะครับ แปรงเปลืองก็ไม่ต้องสนใจไปแล้วค่ะทาเหมือนทาครีมเลยค่ะ เฮ้ย เฮ้ยน่ากลัวว่ะ
กำลัง2 นาที20 วิ
โอเคคอนซีลเลอร์ค่ะ LA Go
คอนซีลเลอร์
LA Girl นะคะ Pro Concealer
Maybelline New York ตอนนี้ถ่ายกัน
โอเคครับน่ากลัวมากเลยเหมือนเล่นสงกรานต์ตอนนี้ <laughs> เหมือนปะแป้งเล่นสงกรานต์
ปรากฏคนดูบอกว่องๆแล้ว
น่ากลัวนิดนึง
โอเค ต่อไป แป้งค่ะ
เฮ้ย
ตัวเดิมมิลเล่เริ่ม battle
แป้งค่ะบูเต้ค่ะตอนนี้
ไม่ คิ้วจะไม่มีความสวยงามแล้ว
คิ้วอยู่ไหนอ่ะ อ๋อ คอสลุกนะคะดีเปล่าค่ะ
จริงๆเฟรนใช้คอนบุ๊กอะแต่ตอนเนี้ยไม่ทันแล้ว เวลา โอ้โหเดี๋ยวนะคิ้วตอนนี้เป็นไรเนี่ย เฮ้ยมึงไม่ทันแล้วอะ
จริงจริงจริง โอเค เฮ้ยเหลือ1 นาทีสุดท้ายครับ
เฮ้ยเวลาเหลืออะไรวะเนี่ย โอเคทุกคนเราจะน่าลมเหลว
โอเค เขียนคิ้วได้แล้ว แก้ม
ตา ตาเติม glitter ลงไป โอ้โห นี่กากเพชรหรืออะไรวะเนี่ย โอ้โหร้อนตอนนี้
โอ้โห ลิป โอ้โห30 วิสุดท้าย
แก้มปังต่อ
เฮ้ยอันนี้แต่งหน้าคนหรืออะไรอ่ะ contour มีเวลา contour 10 วิ
เมเบลีนนิวยอร์ก
9 8 7 6 5 4 3 2 1อุ๊ยเลิศอ่ะ
3 นาทีเนี่ยเหงื่อออกไหมไม่ออกแต่ว่าทำไมกูร้อน
รู้สึกน่ากลัวรู้สึกหน้าตาน่ากลัว
ร้อน 3 นาทีผ่านไปเร็วไปอ่ะ
เฮ้ยเธอก็แต่งหน้าได้สวยอยู่เหมือนกันนะเนี่ยแต่สวยกว่าฉันเนี่ย
เฮ้ย3 นาทีเราควรจะ5 นาทีหรืออะไรเนาะ
จริง
แต่3 นาทีก็โอเคอะนะเอามาอย่างนี้นะทุกคน คิ้ว
จมูกดูสั่น
คิ้วไม่เสร็จอะของที่เตรียมมาได้ใช้ไม่กี่อย่าง
ใช่ค่ะเอามาเยอะมากเลย
ให้ทุกคนมาดูสภาพของ
ตอนนี้แต่ใช้ไป2อย่างครับ
แต่สภาพดูผ่านพายุอันนี้ ฝาไม่ปิด
อันนี้คือเละ
อันนี้ฝา
แหวมากมากอ่ะ สุดยอดไปเลยนะครับเรา
สำหรับวันนี้นะคะการแต่งหน้า3 นาทีของเราก็ได้ออกมาอย่างที่เห็นนะคะเพราะว่ารวดเร็วมากเครื่องสำอางที่เตรียมมาเนี่ยได้ใช้น้อยมากเลยเนาะ
ถูกต้อง ถูกต้องนะคะ
3 นาทีเหมือนอะไรเหมือนหลับตาแล้วตื่นไป เร็วมากวันนี้นะคะช่อง Name Frame Channel นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะกด Subscribe ให้ช่อง Name Frame ตรงนี้แล้วก็LALADA J ตรงนี้โอเคนะคะวันนี้
ตรงนี้
Name Frame ไปแล้วลาไปพร้อมกับLALADA J อย่างหน้าสวยๆอย่างนี้โอเคค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ